เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลุกแล้วบัดนี้ เออเด้อ เอาเพิ่งเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวความรู้สึกนะ บริจาครถไถหลายปีจักปีแล้วจ้ะวะ
เมื่อย โอ้ สิบกว่าปีแล้วนะ
เออ
หาก็มาเฮ็ดวังเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
เป็นอะไรบัดนี้ เอาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้จับรถไถวะ
จับไปแล้วรถไถ
เห็นยัง
ขนข้าวเด้
เออ <laughs> แม่รัดมาเห็นแม่รัดให้นะ เออ ขึ้นมาแล้วแม่ลูกขึ้นมาแล้วแม่มันมีของแก้วนะคะของแก้วขวดแตกลายซ้ำระวังเด้อ เปลี่ยนมือแล้วบัดนี้ เออป้าเตอร์เราก็เฮ็ดเป็นเพราะเราเด้อนี่ เพิ่น โอ้ลูกเพิ่นกะขอลองถ่ายแน่เพิ่นว่า ปาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเตอร์เฮ็ดแล้ว เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลุกแล้วบัดนี้ เออเด้อ เอาเพิ่งเฮ็ดแล้ว อืมถ่ายจะแล้วให้นึ่งพี่น้องเนาะสนั่นกะข้าจะป้อนข้าวลูก เออออกไปแม่ฮัน โอ้ยลูกหลานเซลๆอยู่ สนั่นกะข้าจะป้อนข้าวลูกพี่น้องเพิ่นจะถ่ายได้ให้นึ่งเนาะนี่ ให้ข้างเฮือนอันปาเตอร์แหละพี่น้องเนาะ อ๋อเตอ เมื่อกี้นี่เพิ่นกระโดมคุมอยู่หันคุมหนึ่งเนาะรถไถค่าพี่น้องเลย เพิ่นเพิ่นจะไปไทยให้ไรต่อบัดนี้ เออเออ เฮ้ยพากระเด็ดน้ำอัน ขี้ตม น้ำขี้โมขี้มาไหลลงมาแต่ทางบ้านเพิ่นได้นี่เตอร์ เฮ้ยพี่น้องนะ ยังเด้อคลิปเอิ้นยังนะป้า เอ้ยเตอร์ สบายดี <laughs> แซ่บเนาะเอ้ยเราพากันลงดินน้ำแล้วพุ่น โดยพี่น้องเนาะทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีตอน อ่าแรงๆพี่น้องเลยเนาะ มาถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอีกก่อนพามาเบิ่งทางบ่าวเผิงกับลุงจอยเพิ่นไถนาพี่น้องเลย ทางบ่าวเผิงเพิ่นไถให้นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ตัวนี้นะถ้าหัวเข้าตัวนี้
ให้ไงเติบหน่อยให้ข้างบ้านป้าเตอร์ดีแหละ ข้างบ้านข้างเฮือนเพิ่นเนาะ มาทดลองรถไถก่อนพี่น้องเนาะก่อนลงให้ลงหน้ากับมา อ่าทดสอบเบิ่งก่อนโอ้ยน้องเชอ <laughs> แม่รัดมาเห็นแม่รัดให้นะ เออ ขึ้นมาแล้วแม่ลูกขึ้นมาแล้วแม่มันมีของแก้วนะคะของแก้วขวดแตกลายซ้ำระวังเด้อ เฮ้ยไปแล้วจังลีนไปแล้วฝนตกอัน หลายเทื่อก็จังลีนนี่หากันสิตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อพี่น้องเนาะมันมี น้ำไหลมาแต่ทางบ้านเนี่ยว่าล่างขี้โมขี้มาลงมา อืม <laughs> หลายคน <laughs>
คอยเจอให้โอ้ยโอ้ยอยู่
ห้องไอโออยู่ติ
ห้องเอ้ยอยู่
เพื่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อย
ห้องไอโออยู่ป่าวะ <laughs> เฮ้ยตาตาลุงจอยไทยให้นี่แบบนี้เนาะ เป็นจังไดเท่า
เบิดพอมือนี่ปั๊บพอพี่น้อยนะ สวัสดีป้าลุงโอ้มือดำเบิดเนาะสิอุ้มลูกจะบาน
เลย มันยังกระดำแม่นแต่มือ <laughs> หน้ากระดำ
หน้ากระดำว้าว ผมก็ลูกกันเยอะใช่เหรอ
ขนาดว่าได้แดดได้นี่พี่น้องเลยเนาะ
ลูกกันเยอะใช่
ไทยเป็นแบบ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือว่าน่ะเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน้ามืดตามัวไปนำ <laughs> เป็นจังได บ่ได้ไถให้ไถหน้าหลายปี
เกือบบ่รอด ถึงลูกจ้ะถึงหน้าลูกจ้ะ อุ้ยยืนหน้าใช่
ไถ
เห็นไหม ยืนหน้าด้วยเบิ่งลูกยืนหน้าอยู่
บ่ได้เห็นเลยนะ
เห็นด้วยลูกให้กำลังใจพ่อด้วย
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
อืม
เป็นได้ความรู้สึกนะ บ่ได้จับรถไถหลายปีจักปีแล้วจ้ะวะ
เมื่อย โอ้ สิบกว่าปีแล้วนะ
เออ
หาก็มาเฮ็ดวังเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
เป็นอะไรบัดนี้ อาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้จับรถไถวะ
รับมาแล้วรถไถ
เฮ็ดหยัง
ขนข้าวเด้
เออแม่นแล้วซะเนาะเป็นจังได๋ซะบัดนี้
เนาะ มันก็ตัวนี้สิหนักกว่า
อ่าความรู้สึกก็ต่างกันอยู่บ่
ต่างอยู่เด้ตัวนี้สิหนักกว่าแต่ว่าก็ท้าทายกว่าไปหน่อยเนาะ
เออ
ในลุยขี้ต้มน้ำหมุนเบิดแข้งขาไปหน่อยเนาะ
เอ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยแข้งขาเพิ่น
ส่งกับส่งขาชันเปื้อนเบิดเลยใส่ลีรถ
<laughs> ป้าว่าห้องโอยโอยอยู่ป้าว่า
<laughs> ปวดเบิดคอพี่น้องเนาะต้องบังคับมันหรือว่าเขาบังคับมันเกินไปหรือบ่เดี๋ยวก็พัฒนาเพิ่ม
บ่บ่เฮายังบ่พี่น้องเอ้ยให้ทางพ่อน้องอินเตอร์เพิ่นขึ้นไปหากินน้ำกินในก่อนให้น้องจ้อยเพิ่น รับมือถ่า <laughs> รับมือถ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อฝนตกวะ
อ้าวน้ำบ้านเนาะน้ำแคมบ้านน่ะมัน ได้ง่ายแบบนี้
ได้ดำไหม
เลย
เลย
<laughs>
เยยิงบ่
ไปยิงจ้ะ
ยิ้มยืดแท้ดิ
<laughs> ยิงจะเพิ่นว่า
เอ้ยยืดแท้ล่ะ
อาทุจ้าบ่เลย หึ
ยืดแท้ยิ้มก็บอก
เอ้ย
ว่า
บรรยากาศกับพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศเป็นใจได้มื้อนี้เนาะ ไถหุดหน้ากับแดดบ่ฮ้อนพี่น้องเลย ชวดไปดอกนี่นะอันให้เจ้าไถเมื่อกี้นี่มีน้ำเนาะ
อืม
ให้นี่นี่นะ
บ่ใส่เลขหนึ่งในไทยเมื่อกี้นี่
นี่เด็กยังไง
เลขสองปั๊บปั๊บไทยมันลงลึกมันกินเนี่ยนะมันดูดน้ำ
เออ
อันนี้อยากแข็งเนี่ยไทยลงลึกบ่ได้เด้อ
อืม ดินทรายบ่
แม่นดินทรายทรายตม
บ่ดินอันนี้หักดินดำได้อยู่เลยดินทรายนั่นดำบ่เยกบ่ลงละ
นี่ต้องใช้เลขสองนี่จังเลย
อืม ตัวของบ่ใช่เลขสอง
มันมันมันบ่ชินเด้เนาะ
อืม
อย่ามันแลดสิคันหน้านะพี่น้อยเนาะกับให้นี่มันลมเน่
เอ้ย
แต่ก็น้ำมันอวบหลายแล้วมัน
บอนเพิ่นขุดอันนั้นเด้
มันมันลมด้วยหั่นบาทหนึ่งที่นี่เกือบมันตีกระแตหูเนาะได้เลือดมาพี่น้อยนี่
อ่า อ้าตะโอ้มือจนแตก บดโดมบอนนั่นเพิ่น อันขุด บอน ใส่นั่นนะเครื่องสีขาวนะ
ไปนะแม่ลงไปไถนา ยิ้มแม่นๆเราก็ได้พี่น้อยเนาะ
เออเออเตอเคยเห็นบ่นี่ลูกเคยเห็นบ่นี่ เคยเห็นบ่อันเพิ่นไถทางนี่ลูกบือล่าไปได้ลูกก็ได้พูด
แล้วลงน้ำนี่
เฮ้ยมือเปื้อนมันจะมาจับลูกนะ
มันเปื้อนเลย อืม นี่ตามัน ฝนตกป้าขึ้นไปหากินน้ำกันไปเอาน้ำมา
ไปไปไป ไปเพื่อนปะเตอร์เด้กลับไปเอาแม่ เอาขึ้นว่าน้ำเพิ่นก็เสียพี่น้องไงเนาะ เอ้ยไป ไปหน่อยเตะตกน้ำจุ่มตรงนี้ได้นี่พูด ลมห่วยห่วยพี่น้องเลยเนาะ ลมบ่อยๆลมบ่อยๆ ฝนก็สิตกอีกแล้วฝนเมื่อคืนนี่ก็ตกพี่น้องเลยเนาะ ตกเพิ่งเติบเมื่อคืนนี่ ทางพ่อน้องอินเตอร์บ่ได้ไปการอึ้ง บ่มีอันโค้มเพิ่นว่ะ
แรกมาที่ไปซื้อหัวโค้งคุณลุงลุงจอยคนละอันไปขุดอึ่งมาให้แม่น้องอินเตอร์ไปหลอกขายพี่น้อง
ไปขุดอึ้ง
ฮะ
ไปขุดอึ้งใช่บ่
ยังอึ่งพ่อพิษพี่น้อยนะ
แสบเนาะ
มีลูกตัวยืดใช่ไหม
ขายในซ้ายพอได้กินกับพ่อดอกบ่ ต้องการขายดอกเนาะลูก ไอ้จอย น้ำมันก็สับเฉยแท้เลยเบิ่งเอาน้ำให้น้าเพิ่งหน่อยกว่า น้ำน้ำน้าเพิ่งกินได้กว่า เอาสนองนี่ เฮ้ยน้องก็ไม่ได้สนใจยังอายนี่เอาน้องดีได้ไหมเด้อ เดี๋ยวไปได้เอาน้ำกันนะ
จุกกันนอนลง
อ่ะจุกกันนอนลงอ่ะ จุกมันเยี่ยมใช่บ่ สิถ่าเด้อเอาน้ำให้อันน้าเพิ่งกันเด้อ
โอ้จุกได้เอา
อ้าวพี่น้องตัดภาพมาอีกบัดนี้ เปลี่ยนมือแล้วบัดนี้ เอ้าปาเตอร์เราก็เฮ็ดเป็นเพราะเราเด้อนี่ เพิ่น โอ้ลูกเพิ่นกะขอลองถ่ายแน่เพิ่นว่า อาพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาเตอร์เฮ็ดแล้วไปใกล้เด้อไปใกล้เด้อมือใหม่เด้อหั่น มือใหม่เด้อหั่น เออเบิ่ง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  ปาเตอร์เฮ็ดสร้างเฮ็ดเป็นแท้นี่ พูดทางแม่น้องเชอเพิ่นก็มาแล้วพูด ทางแม่น้องเชอกับป้าจันมาแล้วพูด เอานะแม่แล้วว่ะ <coughs> ใช่ ใช่คือบ่แล้วให้ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังเด้บาทนี่เนาะบ่แล้วซ้ำบาทนี่ <laughs> พูดพากันเล่นจะแซวอยู่ แล้วให้นี่อยู่บ่บัดนี้เนาะ ไทยกันพี่น้องเอ้ย อาซั่นให้ทางป้าเต้อเพิ่น ลอกมือก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยจัง ไอ้สิเรียกผู้ใดสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วบัดนี้ <laughs> ป้าอ่าป้าให้ลุงจอย
ขึ้นมาแล้ว
อันนับมือต่อบ่
ยืนให้เราใจเลยเนาะ
เอ้าเว้ย ซูนมือแม่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมียังนี่แม่เชื่อได้ยังมานี่
แต่เอ้ยชื่อได้ยังมาน่ะเบิ่งเบิ่งดู
มา
เบิ่งดู อืมได้หมวกกันน็อกงามแท้นี่บ่ หืม
อ้าวใช่แล้วมันนี่
เอออยากได้ได้นี่นะ
โอ้ไปหาใส่
อยากได้น้ำป้าได้นะ
อื่นบ่อยเลย คนเปิดใจอื่นว่ะ
เอ้อพี่น้องเนาะแม่น้องเจอเพิ่นกำลังมาเตข้างนอกไปซื้อต้นไม้มาพี่น้องเลย
มีเข่าอีก
ได้ หมวกงามมาฝาก
มีเกาอีก
กับชุดงามมาฝากน้องอินเตอร์ชุดหนึ่ง
อีก อ้าวถึงงามบ่
เอาดูทุจ้าเราเด้อทุจ้าเราเด้อ
อ่ะแม่ มามาบ้ามา
ไปไปไปมันป้าไป ใช่ไปมันป้าเราไปเลยพี่น้องเลยชุดงามได้นะมึงไง
ให้ลุงซื้อยังมาให้เนี่ย
อะไรจุด
เอ
เบิ่งเด้ออืม
อ
อันนี้น้อยนี่น้อย
ทุจ้าป้าเด้อลูกเด้อ
เบิ่งเนี่ย
ทุจ้าป้าเด้อ ป้าได้ชุดงามมาฝาก
เอาจริง
จะได้ยังมานำอีกนี่โอ้นี่แหละพ่อบ่เมื่อยแต่น้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
จักน่ะ
ได้ยังมาลุงนี่ฮะ
ไปแล้วแม่ไปใส่ถ้วยใส่จาน
อ๋อเดี๋ยวบำรุงพี่น้องเนาะ
มาซื้อแล้วกินเลย
นี่แหละเออ
อ่านได้บ่น่ะ
หาถ้วยหาจานมาเทใส่
คือว่า โอ้เอาไปฮุบแลนนี่พ่อได้เนี่ยบ่ต้องบ่เมื่อยเด้อันหน้าปีนี่ฮะจ้างรถ
แม่
ซื้อมาอยู่กินยังอยู่ของเราได้แม่
เนาะ
เอาป้าเพิ่นว่าเนาะ
จะได้ยังน่ะ
บ่แม่นบ่นี่ โอ้ยเขาเราพี่น้องเนาะ
อืม มีหยัง
ได้ปูได้ปลาได้แนวบริหารกาม
ปลามีอยู่ป่าไปทางไหน
อ่า อ่าตีนระบาด
เออ
เอาพุ่นแหละไว้ตุ้มไว้โฮมกันยำค่ำยำแรงไว้แต่ขึ้นมาเฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้องเนาะ
บอยตาเห็นนะบ่นี่
เอ้ย
คือมีหน้าติดหลายแท้นะมึงเนี่ย งามแท้นี่ หมวกกันน็อก สติกเกอร์
อืมอืมอืม
เก้าสิบเก้าพันบ่
บ่ทำ
คือถึกแท้
ใส่
เก้าสิบเก้าบ่คือเก้าแสนเก้า
สติ๊กเกอร์ เก้าสิบเก้าพันกีบ
เออก็ถือแท้จังวะนึกว่าเป็นแสนสองแสนพุ่นนะ
มันเป็นของน้อยๆวะอันนั้นวะ
ร้อยกว่าบาท
เออ
มีแล้วเนาะ แต่มันก็ดีเลย ดีเกินราคาอยู่
ดีป่ะ นั่นแหละจังหวะน่ะเนาะหมวกกันน็อกตะเก้าคงสิแพงหั้นนะแล้วก็อีกอย่างกับเขาเล็กน้อยนะ
เนี่ยจะไปหาซื้อมาใส่หรอกนะ
โอ้ของผู้ใหญ่แพงเนี่ย เก้าสิบเก้าพันกีบ
จะยาไปดูไป
บ่ลินเก้าสิบเก้าพันบ่เออก็ถือแท้สิเด้อ
แกทำไมตัว
เอาก็ใช่แค่ของน้อยๆของผู้ใหญ่ยังแสนปลายแสนแสนห้าแสนหก
เออ
แบบนี้บ่
อ่าได้
ได้
แบบนี้
คุณงาม
งามแท้อ่ะได้
บ่ปะ
บ่แล้ว
ชุดงามอีกบ่
ธรรมดาเฮาแล้ว
อยู่อยู่ในห้างได้
ชุดงามคือ
เออเชื่อ
เออในห้างก็แล้วแต่ยี่ห้อใช่ปะ
เอ้ยบอกคือน้อง
สบายด
เลยใส่ชุดงามขึ้นน้องบ่ได้ชุดงามขึ้นน้องบ่
ี ไถหน้าจุดน้อยไว้แท้นี่แต่ละคน
คือ
อ้าวแล้วให้หนึ่งเลยเนาะ
เอ้ยให้เดียว
<laughs> คนละให้ดิ
ชมหนึ่งบ่ได้เขาใจขึ้นนะ
เออ
มาแล้ว
เห็นว่าเขาว่าผู้เฒ่ากำลังมาเด้อไปเฮ็ดผลงานเด้อว่ะ
ให้ อืม ไปได้หน้าได้ตาไปแล้วติ
แล้วเนาะแล้วขึ้นก่อน
ตู้มาบ่
ประตูกำลังมาว่าซั่นเนาะ
แล้วว่ะ
ตู้มาดิ
เออว่าเอากำลังเมื่อได้ลิ้น
แล้วเอามะม่วงมาฝากบ่จัก
เป็นนะ
เอามะม่วงมาฝากเด้
มียังฉันลูกมียังเราจะไปถามเรา
นี่แต่ปลาเขาว่าไปซื้อปลามาจักคมซื้อ
พากันกินกี่นะหมูนะ
ลงตลาดแรกจักซื้อไปสั่งไหนเนาะ
อืม
เขาหากำลังเตรียมนะ
กินฉันกินผัดหมูกับปลาเตอร์เมื่อกี้นี่เนาะ
ถ้านี่ได้เอาข้าวมากินไหมไหนเราซื้อหมู
ปลาเตอร์ผัดหมูสู่กินพี่น้องเอ้ย
รีบเข่าบุลูก
ใช่น่ะป่า ป่าแล้วแหละลงมาไม่ถามแล้วเขาบอกว่าขอซื้อปลาไว้ไม่ใช่ลูก
ทักใส่ ถ้ากินแกงหน่อไม้นะไอ้ครีมได้น่ะล้างตับปุกๆ <laughs> จะได้กินยามใดแหละแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ใช่ลูกไม่ได้จะเอาต้นไม้ลงไปส่งเพื่อนน้ำตุ้ยไปแล้ว
ไปซื้อไหมบ่ดูว่าลืม
ไปเบิ่งเพิ่นก่อนซะเนาะเพิ่นแกงแล้วบ่ผู้สาวนี่
ซื้อไหมบ่เออแต่ว่าเราลืมบ่เราไปซื้อไหมเด้อ
มาไปซื้อมา ยาเราพอเลี้ยงนะ เออ
ซื้อต้นไม้ติ ปลูกแคมสวนน้ำตุ้ยบ่แคมอันหนองบ่
เออ แล้วนี่นะไปแล้วนี่กรรมกร
เออ
ไปปุ๊
เอ้ายาเลยเหรอ
ไปแล้วแม่
ยา
อย่าละบ่
บอกอยู่ว่าไปถอดสิมายังพากันขึ้นมา
คนละให้เด้
เร็ว นี่อยู่ในวันไหนนะเนี่ย
ไปตื่นกันนะ
แล้วแล้ว
เออ
แล้วให้นั่นแล้ว
ไปตื่นกันนะ
แล้วแล้วบ่ให้นะ
โอ้น้องไปรถไฟซื้อ
เออคนละให้สัตว์
ลองไข่
คนละให้
เอ๊ะกินได้อ่ะ
เริ่มไข่
แล้วบ่ให้
แค่
แล้ว
ตู้ไม้อ่ะ
นะลูก
ไปแล้วคนละให้ขึ้นมา
ไป ยกยกมาดิ
ว่าอยู่บ่เฒ่ากำลังสิมาเดี๋ยวพากันขึ้นมาเบิดเลย
แล้วก็ยกแล้วเนาะ
ส่งเลย ส่งลูกตกทางผมอ่ะ
เออเนาะ
คนเหยียบนะฮะ
อ้าวแล้วกันนอกมาใช่นี่ เอาปลาเตอร์ไปสิยายใช่บอกกันนอก
น้อง เชื่อกับไอ้ตา
ไปช่วย เอาให้เอาให้พ่อกับอันนี้แล้วไว้ไทยนะแล้วซอเก็ตซอไก่ลอกนางอันนอกนำมาว่าจะ
เออเด้นะ ครัวมาเรียบร้อย
เอ้ย
เฮ็ดยังก็เฮ็ด
ให้ในป่า
อยากกินไก่เจ็บชี้เป็นยังมือน่ะ
หัว หัวพอเฒ่าสิมาก็เลยเอาเนี่ยปลูกมาให้เราปลูก
ฮะ
เออเราคนแรก
เรามา
เรา
สวน
ปลูกดิ
เป็นบ้านสวนดิ
เรามาปลูกวะ
มาปลูกมาฟังดิ
แต่เนาะ แต่ว่าสิว่าแต่ไปขอกินเหล้าบัดอายแล้วนะ
เออถึงช่วย
อืม
เอา
เอาก็อยู่ปลูกสวนไว้
บ่
เอา
เป็นยังมือน่ะมือเป็นยังอ่ะนะ
แล่นล่มกินเนี่ยจะมาให้เลยนะ
อ่า ฮะแบเป็นแซงบาดนี่
ว่า
เอาจิ้มนายปะ
ปลูกสวนไว้ผู้จะดูแลสวนยังไปเรียนมาจบ
เฮ้ยลูก
เอาจิ้มมานะ
อันไปเบิ่งทางผู้สาวเพิ่นแกงหน่อไม้กันพี่น้องแกงได้หรอบ่
ถ่าย
ไปซอยแล้วก่อน
มันมีข้าม
เอาไก่เมื่อไปไปส่งต้นไม้กันปะ
ไปซอยเพิ่นแกงก่อนพี่น้องเลยเนาะ
มาดูอ่ะ
มาเบิ่งผู้สาวแกงหน่อไม้ก่อนเด้อแกงแล้วล่ะบ่ <laughs> อุ้ยสัตว์แต่ถึง ออกกำลังตำข้าวเบื่อ โดย กำลังตำข้าวเบื่อย่านางพี่น้องอะเนาะ เพิ่นไปหาหน่อไม้โตตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยได้หลายบ่ โอ้ยพอแกงพี่น้องเอ้ยมีบ่อันย่านางผักขะแยงน่ะ ฮะ
ยานั่งอะมีแต่ว่าพักนี้
มาใช้สาบัดผักขะแยงแม่ตัวใส่เบิดแล้วบ่บ้านนี่ เพิ่นใส่ หมกหน่อไม้เบิดแล้วเมื่อวานเนาะลงมาให้หลายเติบ
บ่ได้มีรถอันนั่นมาขายคือแก
บ่บ่เห็นได้มื้อนี้นะ
หมู่วันเดยวมา
อืมพากันนั่งกินมะม่วงเชยโม่ถ่ายกินแกงหน่อไม้น้ำอยู่อันนี้ <laughs> เออเนาะ มันสิแซ่บใส่บ่มีผักขะแยงนี่เนาะ มะม่วงก็แข็งแท้นี่ส้มได้นี่ มีแต่มะม่วงสุกพี่น้องไอ้ยามนี่ตูว่ามานี่นะ ไม่ใส่ เออ บ่ มันก็สอบไปเก็บเอาเลยซะ
ต่ำๆเลย
อืม แต่มะม่วงสุกพี่น้องไอ้เนาะยามนี่ ไปกินมะม่วง กินน้ำบ่ทันแต่บัดนี้เนาะเฮ็ดเปียงเฮ็ดม่วงแผ่นพี่น้องเอ้ย มาแกงแกงแกงถ้ากินเด้อ ถ้ากินอยู่เด้อ <laughs> จักหน่อยจักหน่อยผู้แดะพี่น้องนะสี่โมงแรงผู้แดะ <laughs> แต่จักโมงเลยตอนนี้ก็ได้สี่ค่ำแล้วนี่ พูดแหละกินข้าวแรงได้ติ <laughs> เอาแกงแกงซั่น อ่ากินแกงอ่อนนะเพิ่นก่อนพี่น้องนะทั้งหมดแล้ว ถามแม่ครัว พูด น้องเชอสิไปเลย ไปชมต้นไม้นะแม่ตุ้ยพี่น้องเนาะเป็นซื้อต้นไม้มา พูด อ่ะพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเชอเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะเมื่อหน้าแม่ตุ้ย
บ่กินบ่ไก่
ไปเอาต้นไม้ไปส่งแล้วพี่น้องเอ้ยต้นไม้ไปปลูกโอ้ยเฮ็ดลูกได้หมวกกันน็อกไอ้เพ่ได้นี่นั่งบ่ได้ใส่ซับ
บอกแม่
พากันนั่งเช้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังหน่อยจังลงไปไหม พู้นแหละถ้าประตูมาพู้นแหละมานี่พี่น้องเอ้ยประตูกำลังสิมาว่าซั่นเนาะ
เอมี่เอมี่ ไปกินขนมไหม
พากันเล่นน้ำเซลๆอยู่
เอมี่เอ้ย
เอาเราตั้งข่าวแล้วก็
สัตว์แล้ว ตลอด
แต่แม่ไปเอิ้นแต่แม่ลูกไผ่นะ <laughs> ลูกไผ่กับลูกชาย เห็นน้ำอยู่ตีนบ้านครับ
แล้วลูกจะเอายัง พอซื้อไก่มาให้ไปใช่แหละ
ไก่ใส่อยู่เพื่อนผมบอก
มาเอาแอกกันมามานั่งพ่อมาแม่จะไปถ่ายคลิปมา
พ่อไป
นี่น่ะมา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 นั่งนี่ เบิ่งพอสิว่าสิฟังเบิ่งเบิ่ง
มาอยู่สองโมง
แล้วเขาปากรถได้ยังมา
สองโมงท่านในครึ่ง
อืมได้อย่างไม่แต่
สิหา
ยัดใส่รถ
เฮ้ยลุงลุยไหมปั่นเขาปั่นบางไงนี่ เบิ่งรูปปั่นเขาแล้ว ถ้าจะได้ซ้ำให้เสีย
โน่
เออได้ได้ปวดเบิดคอแขนนี่ ปลายปีได้บ่ได้
หากให้เดียงได้เนาะสนใจสีแล้วเบิดทง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่คอยบังคับมันโพดเด้ คอยบังคับรถโพด ยังบ่ชินนะนะเฮาแบบเจ็บเบิดข้อมือนี่
อืม
เฮาแบบเข็นมันลายโพดนะ
อืม
นี่จะให้มันได้ใจเฮาเนาะ ต้องปล่อย ปลาลูกแอะแอะอืมเอานี่ไป และข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอได้กินน้ำ ลุงจันทร์กับปลาเซอร์นี่แหละพี่น้อยเนาะชื่อแวะเวียนมาทิ่มให้พอมีเหือมีแฮง
เลย
เอ๊ะโอ้ย
เฮ้ยช่างเลยหนานะลูกเอ้ย
ตอนนี้ได้ก็ได้แล้วนั่นพี่น้อยนี่
ตอนทุจ้าหด
ตุจ้าลูก ตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อนสักตุจ้าก่อนปัจจุบัน
เลย ยังไม่จบ
เอา เดี๋ยวเห็ดเดี๋ยวให้กินเนี่ยตุจ้าก่อนตุจ้าก่อนปัจจุบัน
ทุจ้าแล้ววะลูก
ตุจ้าไว้ตุจ้า
จ้าลูก
ตุจ้าก่อนปัจจุบันตุจ้าตุจ้าก่อน
ทุจ้าแน่พุ่งนะปิดแน่
ตุจ้าตุจ้าก่อนตุจ้าแล้ว ตุจ้า
บ่ได้สน
โยกสองมือนี่
เอาเอานั่นก็ได้
ตุจ้าตุจ้าตุจ้าแล้วตุจ้า ไม่อ่ะไม่ อ่าจ้า
ฮัลโหล
พอใช้โอกาสบาทหนึ่งเด้อบาทนี้เด้อแต่เดียวเด้อ ขนาดบตุจ้าแล้วบ่ให้บัดนี้เข้าใจป่ะ
ไปเมื่อยลูกไผ่เหรอ
เออไปกินขนมกับผมมา
แดดเปียกเปี้ยเมื่อไรคุณ
ไปลงกันเด้ออัน
อืมฟ้าก็เลยงามเสียวๆอย่างนั้น
มาท่าก็ทำอันกระแป้ง เอ้
ไปค่ะพี่น้องเนาะแล้วคลิปนี้ก็ให้นั่งสิขอตัวลาไปแล้วพี่น้องนะการแกงน้ำไม้น้ำผู้สาวเพิ่นก่อนอีกจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นว่า
ยเนาะ อืม เพื่อเราเพื่ออันแกล้งแต่สิบเอ็ดโมงเหมือนบ่ สิบเอ็ดโมงเที่ยงมือบ่ายสองกันเลยนี่
<laughs> เอา แกงแบบใจเย็นวะ
เดี๋ยวมาเฮ็ดรถผู้ได้ลุงเนาะ
<laughs> แกงแบบใจเย็นวะเนาะผู้สาว
เอ้ยมึงมาฉันชวนหน่อยบ่
ไปใส่พี่น้องเวลาเลยเด้อ
อาจารย์มัน
เด้อสบายดีจ้ามือีกับเพื่อนพี่น้อยเนาะบ่ยังดอกอยู่แบบลูกทุ่ง
สบายด <laughs> ครับ
เอามาเลยอาจารย์มันน่ะ
ลูกทุ่ง
<laughs>
เฮ้ย นี่